สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวม สิบ ดาราหนุ่มที่หล่อที่สุดในละครร้อยเลห์มารยามาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับว่าหนุ่มคนไหนจะหล่อโดนใจสาวๆมากที่สุด มาเริ่มกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณสุเมธ องอาจ ต่อกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่อีกคนอย่างคุณต้น จักรกฤษณ์ ต่อมาที่นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเก่ง ชัชวาล ตามมาด้วยนักแสดงและพิธีกรหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างหนุ่มป๊อก โฆษวิส ถัดมาที่นักแสดงและผู้ประกาศข่าวหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างหนุ่มโต๋นแตร์ ทินกร ถัดมาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหล่อมาดเท่อย่างหนุ่มปาร์ค ชาคริต ไปที่นักแสดงและนายแบบหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มบ้าน ฆนัท มาที่นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเพชร ฐกฤต ต่อกันที่นักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่อลูกครึ่งอย่างหนุ่มหลุยส์ สก๊อต ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ